ฮัลโหลสวัสดีครับผมเทปเองนะครับ วันนี้เราอยู่กับ map The Strongest Battlegrounds กันอีกแล้วนะฮะซึ่งตอนนี้แบบมันก็ได้อัปเดตเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ อัพอะไรมาบ้างกูไม่รู้นะฮะกูรู้แค่ว่าทัตสึมากิมี skill 2ในร่าง Awake แล้วนะไอ้เหี้ยเพราะงั้นเดี๋ยววันนี้เนี่ยผมว่าจะเอาทัตสึมากิเนี่ยไปลง rank โชว์นะครับแล้วก็เดี๋ยวจะมารีวิว skill 2ในร่าง Awake มันด้วยนะฮะจากที่ไปอ่านมามันไม่มี buff nerf นะฮะไม่น่าจะมีนะครับไม่มี buff nerf เลยของทัตสึมากินะตัวอื่นกูไม่รู้นะครับกูไม่แคร์นะฮะมา skill ที่2ดาว slam นะครับ แม่งจะเป็นการเสกมือออกมาอย่างนี้นะฮะไอ้เหี้ยดูดิ แล้วดู damage แม่งอย่างแรงไอ้สัตว์และ hitbox อย่างใหญ่นะไอ้เหี้ย hitbox แม่งตรงนี้ก็ยังโดนนะเห็นป่ะไอ้เหี้ยแม่ง ใหญ่ชิบหายแต่ว่า skill มันไม่มีท่าปิดฉากนะครับมันไม่มีแอนิเมชันปิดฉากอะ คือโดนทุบก็คือตายอะตายก็คือตายไอ้เหี้ยแค่นั้นแหละโอเคทุกคนผมขออธิบาย skill ดาว slam มันแบบเร็วๆแล้วละกันนะเพราะว่าในคลิปเนี่ยผมยังไม่ค่อยรู้เรื่องกับ skill มันนะครับแต่ตอนนี้รู้ละอย่างแรกเลยคือ skill 2หรือไอ้ดาว slam เนี่ย damage มันแรงสุดอยู่แค่ 50% นะครับแต่ว่าการที่เราจะใช้ skill 2ให้มันถึง damage 50% เนี่ยมันจำเป็นต้องโดนจังๆเลยนะครับถ้าเกิดว่าไม่โดนจังๆเนี่ย damage skill 2มันจะเบามากนะครับอารมณ์เหมือนหมัดของไซตามะเลยนะครับแล้วก็ skill 2เนี่ยมันบล็อกไม่ได้นะครับรวมถึงมันไม่สามารถโดนขัดได้ด้วยนะครับคือตอนเราใช้ skill 2เนี่ยอีกคนเข้ามาต่อยเราได้นะครับแต่ไอหมัดที่เราเสกมามันยังทุบเหมือนเดิมนะครับตรงนี้ก็ขึ้นอยู่กับตัวละครที่เราเจอแล้วถ้าไอตัวละครที่เราเจอมันมี skill เป็น iframe ระยะยาวเนี่ยอันนี้ก็คือหลบได้เลยนะครับต้องระวังด้วยนะฮะ skill 2มันก็มีประมาณนี้นะฮะเพราะงั้นเราไปลุย rank กันเลยดีกว่าเชี่ยมาเราอยู่ใน rank แล้วเฮีย เดี๋ยวเพิ่มความเก่งให้ตัวเอง นี่ไง <laughs> สตาร์บัค โอ้ยเห็นใบหน้าก็มีความสุขแล้วอ่ะจะตัวอะไรกูก็ไม่แพ้อ่ะเพื่อสตาร์บัคผู้นี้กูจะไม่แพ้เลยคลิปนี้ เรียบร้อยครับน้อง full combo 1 2 3ดาว slam หินอัด คนนี้ ping ยังวะ What the fuck What the fuck เหี้ยนี่ไมเคิลแจ็คสันกับชาติมาเกิดไหมเนี่ยเฮ้ย ฮะดึง โอ้มันหลุด โอ้โหแล้วเอ็มมันยังไม่ reset ทำอะไรมันวะต่อยวะเนี่ย ยังโดนไอ้เหี้ยทำอะไรมึงเนี่ยเพื่อน สวย ต่อยอะ เฮ้ยเรานี่แม่งไม่ ping แล้วเว้ย อย่างนี้ก็ combo มันดิเพื่อน ไปไหนอะ ไปไหนอะ เอาเชี่ยตัวแม่งโกงมากเลยนะซึมากิกูอาจจะเล่นเป็น main ได้เลยเนี่ย ดูดิแม่ง combo ก็ง่าย damage ก็แรงโหมดแม่งก็โกงอีก อุ้ยไม่โดนนี่อ่ะ The fuck ขัง รอ combo ไอสัตว์ The fuck? เอาแล้วมันมึงไปอย่างนี้อ่ะ เอาไอ้เหี้ยไม่เล่นซะแล้ว อย่าพึ่งเพื่อนให้กูได้เล่น Awake ก่อน นี่ไง ปิดฉากด้วยท่าสุดโกง
กูอาจจะต้อง ลดนั่นเนี่ยมัน160แล้วตอนเนี้ย
ไม่ต้องลดเลยมาวินไปสุดเลย จริงๆต้องขอบใจคนที่เข้ามาคอมเมนต์แนะนำวิธีการเล่นผมมากเลยนะปกติผมเล่นเกมเนี้ยผมจะต่อยแบบ M1 เร็วนะครับ ping วะไม่ ping เขาบอกว่าพยายามต่อยช้าๆครับพี่กูเลยต้องไปปรับตัวนะฮะแบบมันไม่เหมือนกับ ABA อ่ะ โอเค บอกทำไมอะเพื่อน เนี่ย ทั้งโอ้โหไปไหนล่ะเพื่อนโอ้ย สวย ดึงกับปกติโอเคมันหลุด ผมยังต้องฝึกแดดอ้อมหลังอยู่นะเกมนี้ยังแดดไม่ค่อยเก่งนะครับต่อยไม่โดนชิบหายละ ทำอะไรอะ ทำอะไรมึงเนี่ย โอ้ เชี่ยหมัดลมตด สวัสดีครับพี่น้อง ได้ combo มานี่ สวยมานี่ 1 2 3ดาวสลัม พัด โอ้โหไม่เป็นไรเฮีย ปิดได้ damage โคตรแรงเลย combo ทีนึงแม่ง one shot ได้เลยเนี่ยถ้า full ได้อะแล้วทำไมกูต่อยไม่โดนเนี่ยเฮ้ย โอ้ยเชี่ย uppercut โอ้ยถอยก่อนดีกว่า สวย แม่งพิมพ์ GG แล้วอ่ะตัวโกงเกินอ่ะตัวแม่งเล่นโคตรง่ายเลยเฮียตัวเฮียนี่เนี่ย damage แม่งอุบาทจัด สวยครับน้อง มานี่ กูไม่ดาวสแลมหรอกทำไปเล่นไป สวย มานี่ครับน้อง ฮึบ อึบเฮ้ย ulti กูจะบินทำไมมาแล้วครับ ulti ครับตายวะเนี่ยอย่าเพิ่งตาย สวยเพราะว่ากูจะทุบหัวมึงเองไอ้ เหี้ย
Кататься на тележке! На тележке.
ผมบอกแล้วนะฮะคลิปนี้เนี่ยเราจะไม่แพ้นะครับเพราะเห็นอะไรวะข้างหลังผมอะสตาร์บัคแม่งเขียนอยู่คำโตๆไอ้เหี้ยกูจะแพ้ไม่ได้อยู่ต่อหน้าสตาร์บัคแล้วกูเห็นคนบอกว่า <laughs> แอดมินสตาร์บัคเล่นเกมนี้เก่งมากเราจะไม่เป็นรองเขา ฮะสวย เกมเหี้ยนี่มันรอสวนเก่งเพื่อนโอ้โหแล้วกูเกือบตายแล้วไหมล่ะตะกี้ อุ้ย อุ้ยชิบหาย อุ้ยต่อยไม่โดนโอ้โหบล็อกไปแล้วชิบหายแล้วเหี้ย แต่หิว เฮ้ยตะกี้คืออะไรอ่ะทำไมกูดาวสแลมไว้เมื่อกี้ อุ้ยบล็อกไม่ทันนี่อ่ะ มึงหลุดไปแล้วใช่ไหมเพื่อน นั่นแหละ โอ้โหต่อยไม่โดนไอ้สัตว์ ชิบหายแล้ว อ๋อไม่มี dash ไม่มีหลุดไม่มีอะไรทั้งนั้น ทำเหี้ยอะไรมึงเนี่ยกูชิบหายแล้วกูจะมาต่อยฟูทำเหี้ยอะไรเนี่ยเพื่อน แม่งไม่มีแหลกนี่หว่า สวย ดึงเอา damage ตะกี้ผมน่าจะพัดมันเข้าไปเลยไว้เหี้ยเสียดายวะ อุ้ยต่อยไม่โดนหลังเนี่ยเหรอวะ แล้วทำไมตะกี้กูโอ้โหกูตายวะเนี่ย อ้าวเหี้ยไม่ต่อยรัวด้วยไปเล่นแปลกดีว่ะคนนี้เหี้ย ใจเย็นชนะทุกอย่างอ๋อแล้วกูแดดไม่ติดตายเลยวะเนี่ย ยังวะเพื่อนแล้วคนที่จะตายคือมึงต่างหากไงน้องมานี่ ไม่ลงไม่รอเมื่อกี้อะไรละ โอ้โหทำไมกูไม่อันนี้ไปเลยวะ skill สุดโกง ไม่ตาย damage มันเบาเหี้ย ไม่มี skill อ่ะปิดไม่ได้ ต้องอ้อมเขาให้โดนอ่ะ ไม่ต้องแล้วมั้ง วายไม่โดนโอ้โหดึงไม่ติดตายดิเหี้ยรอควยอะไรนะ อุ้ยเดี๋ยวแม่งต่อยสวนกูเหี้ย อุ้ยไม่โดน what the fuck ไม่โดนได้ยังไงวะไอ้เหี้ย เออมันต้องโดนอย่างนี้มานี่ ลมตดพัดแม่งไม่โดนดึงอีกมันหลุดออกไปโอเคไม่เป็นไร เราใหม่ได้ บล็อกไม่ทันนี่เหี้ยโมเดโดด สวย มานี่เฮ้ยได้ combo เนี่ย สวยเทปทำครัวเลยมึงเนี่ยน้องใจเย็นน้อง นั่นแหละสวย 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 นั่นแหละสวยครับพี่น้อง ไอ้เหี้ยมึงตาย เอ้ยชิบหายยา ควายตะกี้ประมาทไปสตาร์บัคขอโทษรอบนี้เอาจริงเขาได้เก่งกว่าผมอีกได้จริงๆคนนี้ผมยังได้ไม่ค่อยคล่องนะครับเกมนี้พยายามฝึกเอาเป็นเอาตายอยู่อะไม่เชิงว่าฝึกหรอกกูก็แค่เล่นทุกวันไหนเหี้ย ดูดิ ระยะประมาณนี้ยังไม่ถึง แล้วจะถอยทำไมอะ ไอ้ skill แม่งโกงดีเลยเหี้ยแล้วไม่บล็อกเลยนะถ้ามันบล็อกโคตรง่ายทัตสึมากิอะแล้วคือเขาหลุดไปแล้วด้วยไงประเด็นผมก็เลยได้ full combo ฟรีไงน้องมานี่มา รอบตะกี้กูโอ้โหเชี่ยแม่งช้าเกิน เฮ้ยไม่โดนสวย เฮ้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไร พัดโดนมั้ยเนี่ยเฮ้ยโดนอยู่มานี่มา โป๊ะเขาให้ บินเขาให้ หินเขาให้โอ้โห เฮ้ยตายเชี่ยไม่ตายเหลือไว้หาพ่อมึงได้นิดนึงเนี่ยไอสัตว์เดี๋ยวมึงเจอ skill สุดโกง อุ้ยต่อยหลังไม่ได้เหรอ น่าจะไม่ได้นะช่างมันเถอะนั่นแหละ skill สุดโกงกู โอ้ยไม่หลุดด้วยคนนี้ผมได้โหมดนะเนี่ย ทำไมกูถึงต่อยไม่โดนเนี่ยเทปเป็นเหี้ยอะไรมึงเนี่ยเหี้ยตาเขเหรอไอ้สัตว์โอ้โหชิบหายแล้วกูโดน full combo อีก ใจเย็นน้องใจเย็นเดี๋ยวมันแพ้โหมดมันนี่ก็รำคาญโหมดไซตามะชิบหายเลย โอ้ยท่าสุดโกง โอ้ยท่าสุดโกง โอ้ยพลาดเหมือนเดิมเลยอ่ะยัดแม่งก็ไม่ไหวละ กดแต่ skill .com โอ้โห hitbox ulti โคตร โกงไอสัตว์ มึงหลบให้ได้ดิท่านี้หลบโดนปะวะไม่โดนอีกไอสัตว์แม่งเลย ก็พอจะเข้าใจอ่ะ เฮ้ยไม่โดนอีกเจ็บชิบหายละมันหลบเข้ามา ไปทางไหนอะเอาเล็งได้ล้อเหรอโอ้โห damage ไอ้ มาแมตช์นี้แมตช์ท้ายแล้วนะครับขี้เกียจเล่นแล้วคือ ผมไม่ค่อยได้เบียวตัวนี้เท่าไหร่อ่ะแต่ตัวมันเล่นสนุกนะจริงๆตัวมันเล่นสนุกมากนะครับ แล้วมึงเป็นเฮียอะไรเนี่ยไอ้สัตว์ อุ้ยไม่โดน อุ้ยไม่โดนเฮ้ยมึงอะไรมึงเนี่ยเฮ้ย เฮียอะไรมึงเนี่ยน้องหลุดเปล่า แม่งมาหลุดตอนนี้อีกสุดยอดมากไอ้เฮียโดนเลยกู ทำอะไรอ่ะ อุ้ยไม่โดนไอ้เหี้ย what the fuck เฮ้ยเหี้ยแม่งเก็บโดน เป็นเหี้ยอะไรมึงเนี่ยน้องบล็อกค้างเนี่ย บล็อกค้างก็เอาพี่ไม่ลงหรอกมึงต้องแดดเก่งๆเท่านั้นถึงจะเอากูลงไอ้เหี้ย ไม่โดนไปไหนไปนู่น กูบินตามไปตอกไงไอ้เหี้ย อุ้ยไม่โดนชิบหาย ทำอะไรอ่ะ อุ้ยไม่โดนไอ้เหี้ยแม่ง สวย มันมีหลุดอ่ะ แม่มึงเหรอแล้วกูจะขังทำไมรู้ว่ามันมีหลุดเนี่ยมึงต่อยมา นั่นแหละไอ้สัตว์ มานี่ สวย โอ้โหแล้วดึงไม่ทันแม่งไม่ได้ skill ฟรีเลยสัตว์ อะไรมึงเนี่ย What the fuck ทำอะไรมึงเนี่ย สวยน้อง มานี่ ดาวสแลม skill 3ขังแล้วก็รอ นั่นแหละ ดาวสแลม1 2 3ดาวสแลมแล้วก็ ultimate สุดโหดโอ้โห ไอ้เหี้ยโอ้ เชี่ยตูแม่งเล่นอย่างมันเลยสัตว์รีบๆปล่อยนะเพื่อนกูอยากเจอคนเล่นทัตสึมากิเต็มเซิร์ฟโอเคคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับมาเล่นทัตสึมากิโชว์เฉยนี่แหละคือจะมาบอกด้วยกูจะมาขิงพวกมึงว่ากูเก่งขึ้นแล้วนะน้อง <laughs> ปกติเล่นแบบนี้นี่ยังกากเลยสัตว์โอ้ตอนที่กูเก่งขึ้นแล้วอ่ะกูกำลังจะเก่งขึ้นเรื่อยๆอ่ะนั่นแหละเอาไว้เจอกันคลิปหน้านะครับบาย